สิโตกำลังไปไหนครับ
ไปวัดครับ
ไปแขวนโคมใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยดูสวยมาก
ตอนนี้เรากำลังไปนะครับ
กำลังเดินไปนะคะ
ก็เดินเข้ามา
สิโตไป ไปแขวนโคมที่วัดอะไร
ไปตรงนี้เลยครับ
โอ้ยสิโตถึงแล้ว ถึงที่ไหน
เออถึงที่ไหน
เฌอแตม
เข้ามา สวย
งามขนาด
ไปที่แต่จึง
ไหนสิโต๊ด
สวยมากเลย
ป่าเราเดินไปดูเอา
ดูดูข้างบนนั้นสิ ข้างหลังมีสีม่วงเลย
สีม่วง สีม่วงอยู่ไหนเฌอแตม
นี่
ถูกต้อง ไปเดินไปเดินไปข้างหน้า
ตามไปอยู่เฌอแตม
จะไปไหนครับ
จะไปดูข้างบนเลยครับ
สวยมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้าง
อืม
เขาซื้อโคมนู่นนู่น สิโต๊ะซื้อโคมที่พุ่น
ฮะ
ป้าไปซื้อโคมก่อนปะ
ไปกันครับทุกคน
ซื้อที่ไหน
ลองดูเลย จะแบบนำหน้าเลย
ซื้อข้างนอกก็
เรามาถึงก็เรือ
สิโต๊ด
อะไร
ไปเดินไป
อันนี้คือตะก็มี
ไปเดินไป
ไปกันเลย
ไปเลย
จะก็มีเยอะใช่ไหม
หึ
จะมีครับยักษ์
ครับขึ้นไปเลยครับ อ่ะกราบ หึ ไปเดินไป ไปส่งน้ำพระธาตุกัน
ไหนเด็กไหนเชื่อ
สวยงามมาก
อยากสวย
ไปสิโต๊ะเดินไปเลย
มีเสียงระฆังเนี่ย ตรงนี้มันคือพื้นอะไรอ่ะ
ฮะ
ตรงนี้คือพื้นอะไรอ่ะ
พื้นหญ้าครับ
ทำไมมันเป็นแบบนี้
อ้าว ไปเลย
ทำไมมันไม่มีสีเขียวอ่ะ ทำไมมันเป็นสีเนี่ยมันแห้ง
ไม่ใช่ มันเป็น ก็มันโดนเหยียบทุกวันมันก็ตายดิ
มันมีคนมามันมีคนมาทุกวันเลยเหรอ
ใช่
บางคนเขาก็มาใช่ไหม
ครับ สวยมากเลยสิโต๊ด
นี่คือจะได้ยินเสียง
ฮะ
เสียงพระตีระฆังหรือเปล่า
อะไรนะ
แต่ทีนี้คือตัวได้ยินเหมือนมีคนตีระฆัง
ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ นี่สิโต๊ดจะไปเวียนเทียนใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วมันจะซื้อมาไหมเนี่ย คือหญ้ามันยังไม่แห้งเลย
ไหว้ตัวลูก
แม่ไว้หนึ่ง
เออยังยังเดินสามรอบ
ทำไมต้องเดินสามรอบ
เฌอแตมไหว้ด้วยลูก ไหว้แล้วเดินไปด้วย
อยู่นี่เหรอ อันนี้คือหน้ามัน
ไปเดินไปเลยครับ
ทำตรงที่เขาไปมันแบบ
จิโต้หันหน้ามาสิ
ถ้าใครอยากมาก็มาเลยใช่ไหม
ใช่อยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่จังหวัดอะไร
จังหวัดลำพูน
ฮะ
จังหวัดลำ
ชื่อวัดอะไร
พูนครับ
วัดพระธาตุ
วัดพระธาตุ
หิริภุญชัย
ศรีวิชัย อยากตีอ่ะ
นี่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  ตัว
แม่
ตัวสูบนี่ก่อนส่งน้ำนี่ก่อน
น้องจะตีอ่ะ
ฮะ
วนรอบสามรอบเลยนี่รอบที่ศูนย์อยู่ใช่ไหม
ฮะ <laughs>
รอบที่หนึ่งอยู่ ทำไมเทียนตรงมันใหญ่อ่ะ ดึงไหน
พี่แจมดึงแรงๆอ่ะ
แตมดึงแรงๆสิ
อันนี้ตีครบแล้ว
ครับตีครบแล้วครับ มาดึงมาครับ
ครบหมดเลย
ครับครบแล้วอีกรอบเดียวครับ
ครูน่า
นะแสบโทรมาแล้วมั้ง
ซีโตสกี่รอบแล้ว
สองรอบแล้ว
ใช่
ต่อไปก็สามรอบ
เหลืออีกกี่ เหลืออีกกี่รอบ
รอบเดียว
เฌอแตม เอาตีเลย ตีเลย
อัน
ไปเลยเดินไป
ดีจัง เอาดิ เอามา
ได้ดิดึงดิดึงดิดึงดิให้ให้ซีโตสอุ้ม ให้ซีโตสอุ้มน้องตี
อ่ะเอาตีเอาดึงดึงดึงอ่ะกันกัน
เอาดึงเลย อ่าพอแล้วไป
เป็นมากเลย
เดินต่อไปเลยค่ะ ไปเดินไป
จะไป จะได้
ไปเฌอแตม
แม่นี่สั่นมาก
ไปเร็วๆไปเร็วๆพ่ออยู่ไหนไม่รู้แล้ว
พ่อนำหน้าไปแล้ว ตีละครั้งไหม
ไปเดินไปแหละ
แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม
ไปเร็วๆพ่อจะสามรอบแล้ว เร็วๆเร็วๆ เร็วๆเร็วๆเร็ว ไปเร็วๆไปแล้วนะ สามรอบนี่
ครบแล้วมั้ง แล้วพ่ออยู่ไหนอ่ะ
ถึงเวลาที่รอคอยค่ะ เด็กๆเขียนกันสนุกมากเลยเวลานี้ คือละเลงกันเต็มโคมเลยค่ะ ไปดูนะคะว่าดิซิโตจะเขียนชื่ออะไรค่ะ จะได้แต่ละตัวต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ชิโต้เขียนตัวหนังสือช้ามาก
ฮะ
อาบาสี
<laughs> สแตมทำอะไรนะคะ
อะไรสี
ระบายสีระบายสีอะไรคะ
อาบาสี ทำมานี้
สวยมากเลย
อะไรอยู่ที่วัด ยังไม่กลับบ้าน
ยังไม่กลับบ้านเหรอ ทำอะไร
อะไรทำมานี้อยู่ แบบนี้ใช่ไหม
ทำอะไรคะ
ทำแบบนี้ทำมานี้ ที่เป็นแบบนี้แก่แล้วก็ไปเก็บ
เอามาเก็บตรงไหนคะ
ไปเก็บที่ก้าแล้ว นี่ต่อ ได้
ใส่เลย เอาใส่รูตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ใช่
อ่า ทำยังไงอ่ะ มันหนักเกิน เอาไปเอาไปด้วยกัน
ไป ไปไหว้พระ ไปไหว้พระก่อน
อืม แล้วค่อยซื้อเหรอ แล้วค่อยมา
ใช่มีไปไหว้
หาแม่บอกว่าตอนแม่บอกว่าตอนเด็กๆแม่เคยเล่น
โอ้ วันนี้ ที่นี่ที่นี่ที่ไหน
ไม่บอก
ลาน
แล้วแม่ก็ไม่ซื้ออย่างนี้ให้
ลานเจ้าแม่จามเทวี
อืม อืมไปอย่างนี้ ไปไป
ไปไม่อย่างอ่ะ ไป ไปเลย
ก่อนกลับบ้านเรามาหาอะไรกันกินก่อนนะคะ เพื่อนๆดูกันนะคะ
ไปเดินไป
ว่าเด็กน้อยอยากได้อะไรเห็นไหมเด็กน้อยชี้ค่ะชี้ชี้อยากได้ลูกโป่ง
มาเอาค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอา
แล้วก็ไม่ได้ แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวหนูค่อยมาซื้อนะคะ หนูต้องหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อ นางก็น้อยนิดนึงนางก็บอกว่าโอเค
เจอแล้วโต๊ะ หกถุง กินไหม
แล้วนางก็ไม่ซื้ออะไรกินเลยนางเพื่อนน่ะคือนางอยากอยากได้ลูกโป่งแต่แม่บอกว่ายังค่ะต้อง
ยัง
ต้องได้ของกินก่อนแล้วกลับมาซื้อนางก็ นางตกลงแล้วแต่ยังไม่ตกลงอีกอย่างคืออยากได้ของเล่นอยู่
ดูรถนะ
แม่ก็ แอบสงสารก็ซื้อให้นิดนึง ดูนางจะเลือกสีอะไรนะ ได้ของเล่นแล้วเรากลับบ้านกันได้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ซีโต๊ดกับเฌอแตมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ